ครั้งแรกเลย
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อ้าวเหรอเดี๋ยวแล้วอาทิตย์ที่แล้วที่มาเชียงใหม่มาทำอะไรพี่ เอาไม่ได้มาเชียงใหม่อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วคนนั้นชื่อฮั่นหรือเปล่า
ใช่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 มาเชียงใหม่โทษทีขอโทษครับคือความจำสั้นแต่พอดีรักนานๆรักยาว
เรียนมาก
โอ้โห สต็อปเลยครับมาเชียงใหม่บ่อยไหมครับ
ก็มาประมาณ
มาบ่อยมาก
4-5 ครั้งค่ะใช่
อ๋อ
ว่าชอบที่จังหวัดนี้แล้วเพราะว่าสถานที่ก็น่าอยู่แล้วก็คนก็น่ารักด้วย
จริงจริงจริงแสดงว่าถ้าเกิดมากันบ่อยขนาดนี้ต้องพูดเชียงใหม่ได้พูดภาษาเหนือได้ ขอสักนิดนึงแต่ละคนครับ
ก็ได้ทักทายอะไร
ลองดูลองดู
สวัสดีเจ้าสต็อปน่ารักก็
พี่ได้อยู่ได้อยู่พี่อันครับพี่อัน
พูดอะไรดีอ่ะ เออเอาเป็นว่ามาถึงเชียงใหม่ก็
ครับ
เออ คอยฮักเจ้าเด้อ ให้สม
ต้องพูดว่าอะไรนะครับ
มีล่ามอยู่ข้างล่าง
อ้ายฮักเจ้า
ไอฮักเจ้า
อ๋อ
ขอบคุณที่สอน
อ้ายนี่แปลว่าอะไรครับ
พี่
แล้วปี้อะครับ ปี้นี่แปลว่าอะไรครับพี่เหมือนกันป่ะครับ อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับอ๋อ
ครับงั้นผมขอคำหนึ่งนะผมขอบ้างนะ
อ่ะโดม
เจ้าเจียงใหม่หน้าฮักขนาดเนอะ น่ารักมากน่ารักมากจริงเอาล่ะ
ครับ
เราก็วนเวียนมาแป๊บนึงแล้วนะ
ใช่
ผมว่าถึงเวลาที่เราจะ พร้อมจะแสดง
เหยียดแข้งเหยียดขามีอาการแบบบิดบิด
บิดเลยใช่ไหม ให้สมกับชื่องานแบบว่า Are you ready ประมาณนี้ให้แบบว่ามีความคึกคักหน่อย ทุกคนพร้อมเลยครับ Are you ready
พร้อมไหม ถ้าพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เอาล่ะงั้นขอมอบไปนี้กับพี่ฮั่นครับ
เธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาก็น่ารัก ยิ่งต้องหัวใจลูกไว้เหลือเกินน่าจ้องแต่รักรัก
อยู่ดีๆไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวจะเข้ามาพัวมาพันฉันเจอส้มหล่นแล้วเกิดอาการที่มันดูสับดูสนไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องนอนทรมาน
แต่เธอ ใจของฉันจนจะทนไม่ไหว แต่เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันจะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทั้งวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันก็ไปกูกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันฉันรออยู่มาแล้วพอขอความเห็นใจ ฟันก็ที่ฉันลืมป่วยก็ที่ฉันเบลอพอที่จะนัดครับ โทรไปก็ไม่เจอไหลเธอจะฉันเพลียใจมันจะแห้งครับ โอ้ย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 เธอเข้ามาบดมาบิดไม่ไว้ชีวิตต้องดีลีทเธอทิ้งซะเธอจู่โจมเข้ามามันทำให้ฉันทั้งบ้าจอนใจเข้ามาในไวรัส เธอเข้ามาแฮกจนติดแต่เธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทั้งวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันฉันรออยู่พอแล้วพอขอความเห็นใจ
I'm out of control. Here I go. Come on!
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันจะงออยู่พอแล้วพอขอความเห็นใจ มาถึงเชียงใหม่จะไม่ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันหน่อยเหรอข้างหน้าเนี่ย ฮะ วันนี้เสียงอย่างเดียวไม่พอมาถึงเชียงใหม่ เอาเป็นว่า อยากให้ร่วมสนุกด้วยกันโดยท่าเต้นง่ายๆโอเคป่ะครับเดี๋ยวสอนก่อน เริ่มที่ท่าเต้น ท่าเต้นเต้นอย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8และมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วย เวลาผมร้องปุ๊บในเพลงนี้เนี่ยจะมีท่อนที่ผู้หญิงร้อง แต่ผู้ชายคนไหนอยากจะร้องก็ได้นะไม่ห้าม โอเคป่ะครับโอเคป่ะครับ ผู้หญิงร้องว่า ใช่ฉันไม่ใช่ช่อมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้จะไม่ยอมจะไม่ยอมโอเค ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนะจ๊ะ โอลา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 โอลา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 โอลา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 อะอะอะ โอลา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 โอลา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 โอลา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 อะอะอะ เธอไม่ใช่ดอกไม้หรอกแต่ไม่ใช่ก็เหมือนอยู่เป็นอะไรไม่รู้ฉันอยากเป็นแมลง บินไปอยู่ตรงหน้าเธออยากจะอยู่ใกล้ๆเธอคนอะไรไม่รู้เย้ายวนใจยังแรงใครจะมาตอมใครจะดอมดมฉันไม่สนขอชมให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอบินเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมเธอหอมก็ใจได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองเธอน้อมเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ช่อมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอม
เอาไม่อายเด็กเหรอเนี่ยดูสิ
ฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่
เด็กตัวนิดเดียวก็เต้น
กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
มือมา ไปโอลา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 โอลาลาลาโอลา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 อะอะอะ โอลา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 โอลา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 โอลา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 อะอะอะ ตัวเธอมันก็หอมอยู่มือเธอคงยิ่งหอมกว่าฉันก็อยากจะรู้แก้มเธอขนาดไหนอยู่ห่างๆก็ได้กลิ่นมันรันจวนจนได้ใจคนอะไรไม่รู้ใกล้เธอมากกว่านี้ใครจะมาตอมใครจะดอมดมฉันไม่สนขอชมให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอบินเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมเธอหอมก็ใจได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองเธอน้อมเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ช่อมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
ช่วยกันร้องนะ โอลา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 โอลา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 โอลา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 อ่ะอ่ะอ่ะ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมเธอหอมก็ใจได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองฉันน้องเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ช่อมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอไม่ยอมเธอไม่ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
อ้าวโอลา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 โอลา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 โอลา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 อ่ะอ่ะอ่ะ โอลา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 โอลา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 โอลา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 อ่ะอ่ะอ่ะ อยากจะบอกว่า อยู่บนเวทีนี้เนี่ยเห็นหมดทุกอย่างใครมีส่วนร่วมใครไม่มีส่วนร่วม มองขึ้นไปข้างบนเนี่ยแทบจะกระโดดลงมาเต้นด้วยกันข้างล่างอยู่แล้ว แต่คนข้างล่างเนี่ยนั่ง งั้นถ้าไม่เต้นช่วยกันร้องโอเคป่ะเพลงต่อไป เนี่ยเขาก็จะมี ด้วยเนื้อหาของเพลงเนี่ย ก็จะบอกถึง การคบกัน
ปีหนึ่ง
ไม่ใช่การนภัส หมายถึงว่าการเฉยๆการคบกันแต่ละอย่างเป็นยังไงแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องรู้หรอกว่าเราจะคบกันแบบไหน แค่เรารักกันก็พอ ใคร จะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจอย่างที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใค บางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุข ใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ และคงไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คงมีเพียงเราหลายคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลก อ้าว เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดแค่นี้อันนี้แค่ warm อันนี้แค่ warm โอเคป่ะ อย่าเพิ่งไปไหนอันนี้แค่ warm เท่านั้น และเดี๋ยวคนต่อไปเนี่ยเป็นผู้หญิงเท่ ใครอยากเจอผู้หญิงเท่ของเราบ้าง อย่ายกแต่ป้ายไฟเสียงมาด้วยแล้ว และสาวต่อไปคือน้อง ไปเจอกับสต๊อปขอเสียงให้สต๊อปหน่อยครับ
ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ
พอแล้วครับ เดี๋ยวเวลาตัดคลิปลงมันลำบาก